ในโลกที่ทุกคนต่างบอกว่าขยันแล้วจะสำเร็จ แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป เราเห็นคนจำนวนมากที่ทำงานหนักตื่นแต่เช้ากลับบ้านดึกเหน็ดเหนื่อยกับงานทั้งชีวิต แต่รายได้กลับไม่เติบโตเท่าความพยายามคำถามคือ เกิดอะไรขึ้นกับสูตรสำเร็จที่เราถูกสอนมาตลอดว่าขยันรวย วันนี้ Roo Wai Mai Ngo จะพาไปสำรวจอย่างเป็นระบบผ่านมุมมองทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมศาสตร์ และสังคมวิทยาเพื่อหาคำตอบว่าทำไมบางคนขยันแทบตาย แต่ก็ยังไม่รวยเสียที ความเชื่อที่ว่าขยันแล้วจะรวยเป็นหนึ่งในหลักคิดสำคัญของสังคมอุตสาหกรรมยุคใหม่ โดยเฉพาะหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงความพยายามกับผลตอบแทนทางเศรษฐกิจอย่างแน่นแฟ้นอย่างไร ก็ตามในศตวรรษที่ 21 โลกการทำงานเปลี่ยนไปอย่างมาก ระบบทุนนิยมไม่ให้รางวัลกับแรงงานหนักเท่ากับการใช้ระบบคิดและการจัดการทุน ดังนั้นการขยันอย่างเดียว จึงไม่เพียงพออีกต่อไป ในวิดีโอนี้เราจะวิเคราะห์อย่างเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนขยันมากแต่ไม่รวยเสียที และอะไรคือปัจจัยที่แยกคนขยันที่จนออกจากคนขยันที่มั่งคั่ง ขยันผิดทิศ เมื่อความพยายามไม่สอดคล้องกับมูลค่าเศรษฐกิจ ในทางเศรษฐศาสตร์แรงงานมีมูลค่าตามผลผลิตส่วนเพิ่ม Marginal Product of Labor หมายความว่าคนจะได้รับค่าตอบแทนตามปริมาณ มูลค่าเพิ่มที่เขาสร้างได้ต่อหน่วยเวลาปัญหาคือคนจำนวนมากขยันทำงานในรูปแบบที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่มเช่นงานที่สามารถถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรหรือระบบอัตโนมัติได้ง่าย ในกรณีนี้ความขยันไม่ได้กลายเป็นทุน แต่กลับเป็นต้นทุนเวลาที่สูญเปล่าคนเหล่านี้ทำงานหนัก แต่ระบบเศรษฐกิจไม่ได้ให้รางวัลตามแรง เพราะงานของเขาคนไม่ให้ความสำคัญ ซึ่งเป็นแก่นสำคัญของการสร้างรายได้สูง เมื่อเข้าสู่ยุคดิจิทัลการทำงานหนักในทิศทางเดิมยิ่งเสี่ยงต่อการถูกแทนที่ดังนั้น ขยันอย่างมีทิศทาง หมายถึงขยันในสิ่งที่มีความต้องการสูงและแทนที่ยาก จึงเป็นทางรอดของคนยุคนี้ จากความเข้าใจนี้เราจึงเข้าสู่ประเด็นต่อไป ถ้าขยันไม่พอแล้วทุนแบบไหนที่ทำให้คนรวยได้จริง ขาดทุนอื่นนอกจากเวลา เศรษฐศาสตร์ของทุนมนุษย์ แกรี่ เบเคอร์นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลเสนอแนวคิดเรื่องทุนมนุษย์ Human Capital ว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากแรงงานเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการลงทุนในทักษะความรู้และสุขภาพคนที่ขยัน แต่ไม่ยอมลงทุนเพิ่มในตนเอง เช่นการเรียนรู้ทักษะใหม่หรือพัฒนาความเชี่ยวชาญกำลังทำงานในระบบที่ผลตอบแทนคงที่หรือลดลง ตรงกันข้ามคนที่ใช้ความขยันไปกับการต่อยอดทุนมนุษย์ จะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นในระยะยาวแม้ทำงานน้อยลง แต่สร้างมูลค่ามากกว่า ดังนั้นขยันอย่างเดียวไม่พอต้องขยันแบบฉลาดที่แปลงแรงเป็นทุนทางความรู้ด้วย เมื่อพูดถึงทุนมนุษย์แล้วยังมีอีกสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือทุนทางสังคม ซึ่งจะเป็นหัวใจของบทต่อไป ขาดทุนทางสังคม เมื่อไม่มีเครือข่ายก็ยากจะเติบโต พีแอร์ บูดิวนักสังคมวิทยาชาวฝรั่งเศสอธิบายว่าทุนทางสังคม Social Capital คือพลังของเครือข่ายความสัมพันธ์ และความไว้วางใจที่สะสมอยู่ในระบบมนุษย์คนที่มีเครือข่ายกว้างย่อมมีช่องทางเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจมากกว่า เช่นการได้งานที่ดีการเข้าถึงข้อมูลก่อนใคร หรือการได้รับโอกาสทางธุรกิจที่ไม่เปิดให้คนทั่วไป ในทางกลับกันคนที่ขยัน แต่ขาดการเชื่อมโยงกับผู้อื่นมักติดอยู่ในวงจำกัดของแรงงาน ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย โดยไม่มีโอกาสก้าวข้ามไปสู่ระดับเจ้าของทุน หรือผู้ตัดสินเกม เพราะไม่มีใครมองเห็นศักยภาพของเขาเครือข่าย จึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือ แต่คือตัวคูณของความขยันที่เปลี่ยนแรงกายให้กลายเป็นความมั่งคั่ง ในสังคมปัจจุบันเครือข่ายไม่ได้หมายถึงการรู้จักคนมาก แต่หมายถึงคุณภาพของความสัมพันธ์ ที่สร้างความไว้วางใจ และการร่วมมือการรู้จักใช้เครือข่ายอย่างถูกจังหวะ จึงเป็นศิลปะที่คนขยันจำนวนมากมองข้ามทั้งที่นั่นอาจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างความเหนื่อยกับความมั่งคั่ง เมื่อเราพูดถึงเครือข่ายแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวพันโดยตรงคือระบบคิดทางการเงิน เพราะแม้มีโอกาสมาก แต่ถ้าไม่เข้าใจเงินก็ยังไม่รวยอยู่ดี ขยันแต่ไม่เข้าใจเงิน กับดักพฤติกรรมทางการเงิน พฤติกรรมศาสตร์การเงิน Behavioral Finance อธิบายว่ามนุษย์จำนวนมากไม่ได้ใช้เหตุผลเต็มที่ในการจัดการเงินคนที่ขยันมากมักมีรายได้ประจำ แต่กลับไม่รู้จักการจัดสรร จึงใช้เงินตามอารมณ์เช่นรางวัลตัวเองหลังเหนื่อย หรือซื้อของเพื่อชดเชยความเครียดการทำงานหนัก จึงไม่ก่อให้เกิดความมั่งคั่งเพราะรายได้ไหลเข้าเท่าไหร่ก็ไหลออกเท่านั้น อีกปัญหาคือการไม่เข้าใจมูลค่าของเวลา Time Value of Money คนที่ขยันบางคนเลือกเก็บเงินสดไว้เฉยๆ เพราะกลัวความเสี่ยง แต่ลืมไปว่าเงินที่ไม่ทำงานคือเงินที่มูลค่าลดลงจากเงินเฟ้อการเข้าใจระบบการลงทุนพื้นฐานเช่นดอกเบี้ยทบต้น หรือกองทุนดัชนีเป็นการขยายผลของแรงทำงานในระยะยาว ดังนั้นความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการทำงานหนักขึ้น แต่จากการจัดการผลของงานได้ดีขึ้นคนที่รู้จักสร้างระบบทางการเงิน จะใช้ความขยันเป็นเพียงเชื้อเพลิงระยะต้นก่อนให้เงิน และระบบทำงานแทนตนเองในระยะยาว จากเรื่องของเงินเราจะเห็นว่าความรวยไม่ได้ขึ้นกับแรงเพียงอย่างเดียว ยังขึ้นกับกรอบความคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง ขยันแต่กรอบคิดจำกัด จิตวิทยาแห่งความมั่งคั่ง แคโรล ดเวกนักจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแบ่งกรอบความคิดออกเป็นสองแบบ Fixed Mindset และ Growth Mindset คนขยันที่มีกรอบคิดแบบแรกมักเชื่อว่าความสามารถของตนคงที่จึงพยายามรักษาความปลอดภัย และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงขณะที่คนที่มี Growth Mindset จะมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน และกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ที่อาจสร้างผลตอบแทนมากกว่า ในเชิงเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมคนที่มี Fixed Mindset มักกลัวการสูญเสีย Loss Aversion ซึ่งทำให้เขาไม่กล้าลงทุน หรือเปลี่ยนเส้นทางทั้งที่แรงขยันของเขาสามารถถูกใช้เพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้ความกลัวนี้ จึงกลายเป็นกำแพงที่ขวางการเติบโตทางการเงิน ในทางกลับกันคนที่มี growth mindset จะไม่ขยันอย่างไร้ทิศ แต่ใช้ความพยายามอย่างมีเป้าหมายเรียนรู้ปรับตัว และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ความมั่งคั่ง จึงไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือผลจากจิตวิทยาแห่งการเติบโตที่ฝึกฝนได้ เมื่อเราพูดถึงจิตวิทยาแล้วยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่มักถูกมองข้ามคือระบบเศรษฐกิจและโครงสร้างสังคม ซึ่งบางครั้งก็กำหนดขอบเขตของความสำเร็จ ขยันในระบบที่ไม่เป็นธรรม โครงสร้างที่ขวางความมั่งคั่ง ในมุมมองของเศรษฐศาสตร์การเมืองโครงสร้างเศรษฐกิจมักเอื้อให้คนที่มีทุนมากอยู่แล้ว สามารถสะสมความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นได้ง่ายกว่าคนที่มีแรงแต่ไม่มีทุน จึงต้องทำงานหนักกว่าหลายเท่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เท่ากัน นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Capital Bias หรืออคติของระบบต่อผู้ถือครองทุน ตัวอย่างเช่นตลาดแรงงานสมัยใหม่ให้รางวัลกับข้อมูลเทคโนโลยีและการลงทุนมากกว่าแรงกายทำให้ช่องว่างรายได้ขยายกว้างคนขยันที่ไม่มีทุนเริ่มต้น จึงตกอยู่ในวงจรซ้ำซ้อนทำงานมากแต่ไม่มีเวลาหรือทรัพยากรจะหลุดพ้นจากชั้นทางเศรษฐกิจเดิม อย่างไรก็ตามการตระหนักถึงโครงสร้างนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการเข้าใจเกมที่เราอยู่ เพื่อจะวางกลยุทธ์ให้ถูกเช่นการสร้างทุนร่วมการรวมกลุ่มธุรกิจ หรือการใช้เทคโนโลยี เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองของแรงงาน เมื่อเข้าใจโครงสร้างแล้วคำถามสุดท้ายคือ จะเปลี่ยนความขยันให้เป็นความมั่งคั่งได้อย่างไร จากขยันสู่ฉลาด สร้างระบบแทนแรงกาย หัวใจของความมั่งคั่งคือระบบไม่ใช่แรงคนที่รวยไม่จำเป็นต้องทำงานหนักกว่า แต่เขาสร้างระบบให้แรงของตนต่อยอดได้ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นระบบทางธุรกิจระบบการลงทุน หรือระบบความรู้การขยันในยุคนี้ จึงควรเปลี่ยนจากลงแรงไปสู่ลงระบบ การใช้เทคโนโลยีการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล หรือแม้แต่การสร้างแบรนด์ส่วนตัวคือรูปแบบใหม่ของแรงงานต่อยอด ที่ไม่จำกัดด้วยเวลาความขยันที่ชาญฉลาดคือการทำงานหนักเพื่อสร้างสิ่งที่จะทำงานแทนเราในอนาคต สุดท้ายแล้วขยันไม่ใช่คำตอบของความรวยเสมอไป มันเป็นเพียงเงื่อนไขเบื้องต้นของการเติบโตเท่านั้นสิ่งที่ทำให้คนมั่งคั่งจริง ๆ คือทิศทางของความขยัน ที่ผสมผสานทุนมนุษย์ทุนสังคมทุนการเงิน และกรอบความคิดเข้าไว้ด้วยกัน จงจำไว้ว่าโลกไม่ได้รางวัลให้กับคนที่เหนื่อยที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่เข้าใจระบบมากที่สุด อย่าหยุดขยัน แต่ต้องขยันให้ถูกทาง เพราะความพยายามที่ไม่มีกลยุทธ์คือการเหนื่อยฟรีติดตาม Roo Wai Mai Ngo เพื่อเข้าใจชีวิตด้วยเหตุผล ไม่ใช่แค่ความเชื่อ